สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องลึกลับจากวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ชื่อวัดดอนใต้ครับ
ค่ะ วัดดอนใต้นี่ได้ยินว่ามีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงของพระธุดงค์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลวงพ่อทินท่านไปจำพรรษาที่นั่น แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ คือมีคำพูดน่าสนใจเกริ่นไว้เลยว่า วัดไม้มันจดจำทุกเสียงก้าวเดิน และมันจะตอบกลับให้เสมอ
โห ตอบกลับเลยเหรอคะ แค่ฟังก็ขนลุกแล้วนะคะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็จะมาสำรวจเรื่องที่หลวงพ่อท่านเจอนี่แหละ แล้วก็คำเตือนของชาวบ้านแถวนั้นด้วย
คำเตือนนี้สำคัญนะคะ เห็นว่าชาวบ้านเตือนหลวงพ่อไว้ว่ายังไงนะคะ
เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะ อย่าเดินบนพื้นไม้เยอะ เพราะวัดมันจะเริ่มเดินตามคืนเสียง
เดินตามคืนเสียง ฟังดูเหมือนเสียงที่เราทำไว้มันจะย้อนกลับมาหาเราเองเลยนะคะ
ประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็คืนแรกที่หลวงพ่อพักที่ศาลาไม้นะครับ ราวๆตีหนึ่ง
ค่ะ ตีหนึ่งเลย
ท่านก็ได้ยินเลย เสียงไม้ลั่นกึก กึก กึกชัดมากเหมือนจังหวะคนเดินเลยครับ เดินวนรอบศาลา
แล้วในต่อคะ
แล้วท่านก็ได้ยินเสียงไม้กระดานมันยวบยาบ เหมือนมีคนกำลังก้าวเท้าขึ้นมาจริงๆอะครับ เสียงเดินก็เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดตรงปลายฟูกที่ท่านนอน
โห แล้วท่านเห็นอะไรไหมคะ
พอท่านลืมตาดูก็ไม่มีใครเลยครับ ว่างเปล่าหมดเลย
อันนี้น่าสนใจมากนะคะ มันเชื่อมโยงกับคำเตือนชาวบ้านเป๊ะแหละ คือการเดินของหลวงพ่อก่อนนอนอาจจะถูกบันทึกไว้ แล้วก็เล่นซ้ำกลับมา
เหมือนเป็นเสียงสะท้อนการกระทำของเราเองอย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆ แนวคิดเรื่องพลังงานตกค้าง หรือความทรงจำของสถานที่อะไรแบบนั้น ที่พบในเรื่องเล่าเก่า
พอรุ่งเช้าหลวงพ่อท่านก็เลยเดินสำรวจรอบๆวัดดูครับ ก็ไปเจอพระพุทธรูปไม้เก่าๆในโบสถ์ถูกคลุมผ้าขาวไว้ แล้วก็มีไม้เท้าพระวางพิงประตูอยู่
ๆ ค่ะ ของเก่าในวัด
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือด้านหลังกุฏิร้างนะครับ ท่านเจอแผ่นไม้เก่าแผ่นหนึ่งมีจารึกด้วย
จารึกเลยเหรอคะ ว่ายังไงบ้าง
เขียนไว้ว่า ใครเดินบนไม้หลังเที่ยงคืน เสียงนั้นจะถูกเดินซ้ำคืนให้ โดยสิ่งที่อยู่มาก่อน
โห นี่มันเหมือนคู่มืออธิบายเลยนะคะว่าเสียงมันเกิดจากอะไร แล้วคำว่าสิ่งที่อยู่มาก่อนนี่สิคะ น่าคิดมากว่าหมายถึงใครหรืออะไรกันแน่
ใช่ครับ อาจจะเป็นวิญญาณหรือ พลังงานดั้งเดิมของที่นี่ก็ได้
การระบุว่าเดินซ้ำคืนให้ ชี้ว่ามันไม่ใช่แค่เสียงก้องธรรมดา แต่เป็นการตอบสนองแบบเจาะจงเลยนะ
ครับ แล้วเรื่องคืนที่สองนี้เข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ
เป็นยังไงคะ
หลังจากหลวงพ่อสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จ เสียง กึก กึกก็มาอีกแล้วครับ แต่คราวนี้แปลกกว่าเดิม
แปลกยังไงคะ
เสียงมันไม่ได้เดินวนครับ แต่ว่ามันเดินตรงเข้ามาหาท่านเลย
ตรงเข้ามาหาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ ทุกครั้งที่หลวงพ่อกลั้นหายใจ เสียงเดินนั่นจะหยุดตามไปด้วย
ฮะ จริงเหรอคะ หยุดตามลมหายใจเลย
ครับ เหมือนกับว่ามันรับรู้ได้ว่าท่านกำลังฟังอยู่กำลังสังเกตมันอยู่
โห อันนี้ยกระดับเลยนะคะ จากแค่เสียงสะท้อน กลายเป็นเหมือนมีปฏิสัมพันธ์ด้วย
ใช่ครับ สุดท้ายเสียงนั่นก็มาหยุดนิ่งสนิทตรงกลางลำตัวท่านพอดีเลย เหมือนมีอะไรมายืนซ้อนทับอยู่บนตัวท่าน
น่ากลัวมาก แล้วท่านทำยังไงคะ
ท่านก็ตั้งสติแล้วก็สวดแผ่เมตตาไป เสียงนั้นก็ค่อยๆหายไปครับ แต่พอเสียงหายไปพื้นไม้ตรงที่เสียงเคยหยุดนะครับ มันกลับมีรอยเปียกน้ำครับ
รอยเปียกน้ำ
เป็นรอยเท้าเล็กๆ เปียกๆอยู่ตรงนั้น
จากแค่เสียงมาเป็นร่องรอยทางกายภาพเลยนะคะ รอยเท้าเปียกน้ำนี่เพิ่มความลึกลับไปอีก ไม่ใช่แค่เสียงแล้วแต่เป็นอะไรที่ทิ้งหลักฐานไว้ได้
ใช่ครับ มันเริ่มจับต้องได้มากขึ้น แล้วคืนสุดท้ายเนี่ยแหละครับ คือจุดสำคัญเลย
ค่ะ เล่าเลยค่ะ
ตอนหลวงพ่อกำลังทำวัดเย็น ท่านได้ยินเสียงคนเดินขึ้นไปบนกุฏิร้างข้างๆ ที่ท่านพัก
กุฏิร้างอีกแล้ว
ครับ มีเสียงเปิดประตูไม้เก่าๆ เอียดอาด แล้วก็มีเสียงเหมือนคนลากจีวรดังชัดเจนเลยครับ สวบสาบสาบ
แล้วท่านไปดูไหมคะ
ไปดูครับ แต่พอไปถึงก็ไม่เจอใครเหมือนเดิม แต่คราวนี้เจอรอยเท้าอีกแล้วครับ
รอยเท้าอีกแล้วเหรอคะ เปียกๆเหมือนเดิมไหม
ไม่ครับ คราวนี้ไม่ใช่รอยเท้าเปียก แต่เป็นรอยเท้าเปล่าเปื้อนเขม่าวควันครับ
เขม่าวควันต่างจากเดิมอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ รอยเท้าเขม่าวควันเนี่ย มันเดินเป็นทางจากหน้าศาลา ตรงไปที่โบสถ์เลย
แล้วหลวงพ่อตามไปไหมคะ
ตามไปสิครับ พอตามไปถึงโบสถ์ก็เจอว่าผ้าขาวที่คลุมพระพุทธรูปไม้ไว้น่ะ มันถูกเปิดออก
อ้าว ใครเปิดล่ะคะนั่น
ไม่รู้เลยครับ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ตรงหน้าองค์พระพุทธรูปไม้นั่นเอง มีเศษกระดูกเล็กๆ วางเรียงกันเป็นรูปดอกบัว
เศษกระดูกเรียงเป็นรูปดอกบัว โห อันนี้แปลกมาก สื่อถึงอะไรคะเนี่ย
ยังไม่หมดครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ตรงข้างๆจารึกเดิมบนแผ่นไม้นะครับ มันมีข้อความใหม่สลักเพิ่มเข้ามา เป็นตัวหนังสือไม้เหมือนกัน
มีข้อความเพิ่มมาเหรอคะ ว่ายังไงคะ
ข้อความใหม่เขียนว่า หากได้ยินเสียงของเรา จงสวดแทนเรา ไม่เช่นนั้น เสียงนั้นจะเป็นของท่าน
โอ้โห อันนี้คือจุดเปลี่ยนเลยนะคะ จากแค่ปรากฏการณ์ให้สังเกต กลายเป็นเหมือนเป็นคำขอหรืออาจจะคำสั่งก็ได้ที่มีเงื่อนไขมีผลลัพธ์ตามมาเลย ต้องการหลุดพ้นก็ได้นะคะ แล้วคำว่าจงสวดแทนเราก็อาจจะเกี่ยวกับการอุทิศส่วนกุศล
แต่เสียงนั้นจะเป็นของท่านนี่สิครับ มันหมายถึงอะไรกันแน่ จะกลายเป็นเจ้าของเสียงเหรอ หรือเสียงจะมาอยู่กับเรา
นั่นสิคะ อาจจะหมายถึงการต้องรับช่วงต่อภาระบางอย่าง หรืออาจจะถูกสิงสู่โดยเสียงนั้นก็ได้ ใครจะรู้น่ากลัวนะคะ
สรุปแล้วประสบการณ์ทั้งหมดของหลวงพ่อทินที่วัดดอนใต้หรือวัดไม้ลั่นเนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าสถานที่บางแห่งเนี่ยอดีตมันยังคงส่งเสียงอยู่จริง ๆ แล้วก็ยังโต้ตอบกับปัจจุบันด้วยวิธีที่น่าพิศวงมาก
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจและชวนขนลุกจริง ๆ คำถามสุดท้ายที่ยังค้างคาใจนะคะ ก็คือข้อความสุดท้ายที่หลวงพ่อเจอนะคะ มันคืออะไรกันแน่
ครับ
เป็นคำขอร้องจากวิญญาณจริง ๆ หรือเป็นคำเตือนจากผู้พิทักษ์ หรืออาจจะเป็นปริศนาธรรมอะไรบางอย่าง แล้วการสวดแทนที่ว่าเนี่ยมันต้องทำยังไง แล้วเสียงที่อาจจะตกทอดมาเป็นของเรา มันคืออะไรกันแน่ เป็นภาระ เป็นตัวตนใหม่ หรืออะไร
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับเรื่องราวของวัดไม้ลั่นแห่งนี้